กราบสบายดี สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าจะอยู่ทางฝั่งไทยและก็ฝั่งลาวเด้อจ้ะเด้อ และก็อยู่ต่างประเทศนำเด้อจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลาวสาวสะหวันเนาะจ้ะเนาะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมเนาะจ้า มื้อนี้สาวลาวมาก็บ่มีหยังหลายเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ สาวลาวก็สิมาเว้าเรื่องที่ว่าลาวเพิ่นสิแบนสินค้าไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าตอนนี้เป็นกระแสแรงเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเปิดไปทางใดในโลกโซเชียล บ่ว่าสิเป็น Facebook บ่หรือว่า YouTube เนาะจ้ะเนาะ หมู่ๆเพื่อนๆที่เพิ่นเฮ็ดช่อง YouTube เพิ่นก็เอามาเว้ากันหลายเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้องก็ อ่า สาวลาวก็สิ อันนี้ก็คือเว้าก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เราก็เป็นความ ความ ความรู้สึก อัน ความคิดของสาวลาวเองเนาะพ่อแม่พี่น้อง สิว่าจั่งซั้นจั่งใดแบบว่า ความอันรู้สึกส่วนตัวเนาะจ้ะเนาะ จะก็อยากสิมาอั่นเว้าให้พ่อแม่พี่น้องฟังเนาะจ้ะเนาะ เพิ่นว่าลาวสิแบนสินค้าไทยเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เราว่ามันสิเป็นไปได้บ่เนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าตั้งแต่อั่น ตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่ ตั้งแต่เราเกิดมาบ่หรือว่าตั้งแต่รุ่นพ่อรุ่นแม่เรานี่ก็ เกิดมาเราก็เห็นสินค้าไทยวางขายโลดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แล้วสิเป็นไปได้บ่ที่ว่าลาวเพิ่นสิแบนสินค้าไทยเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างบ่เป็น บ่ว่าสิเป็นปลาแดก แป้งนัวบ่หรือว่า อ่า แฟ้บบ่ สบู่ ทุกอย่างคือของไทยเบิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คือมีแต่ของไทยที่ว่าลาวเราใช้คุมื้อนี้เนาะ เพราะว่าคนลาวเรานี่เชื่อมั่นในอั่นสินค้าไทยแล้วก็แบรนด์ไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ว่าสินค้าไทยนี่เพิ่นนี่ดีเนาะว่าซั้นซะ ก็ดีอีหลีเดะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เพราะว่าเราส่วนหลายเรา เราเห็นนี่ แต่ละร้านแต่ละบ่อนที่เพิ่นขายนี่มีแต่สินค้าไทยวางขายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ส่วนหลายสิเป็นสินค้าของนำเข้าจากจีนบ่หรือว่าเวียดส่วนหลายนะพ่อแม่พี่น้องเนาะที่วางขายในลาว สินค้าลาวนี่ยัง ยังบ่แพร่หลายเนาะพ่อแม่เนาะ คนลาวเราก็สิบ่รู้จักพอปานใดเนาะจ้ะเนาะ แต่ว่าคนลาวเรานี่สิ ส่วนหลายสิรู้จักสินค้าไทยหลายกว่าเนาะจ้ะเนาะ เพราะว่า เพราะว่าอั่นตั้งแต่น้อยเท่าใหญ่คือสาวลาวเว้ามาเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิอั่นใช้ผลิตภัณฑ์สินค้าไทยเพิ่นมาตลอดเนาะจ้ะเนาะ ก็ญ้อนว่าความเชื่อ ความเชื่อใจ ความมั่นใจในอั่นสินค้าของไทยเนาะจ้ะเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างอั่นสินค้าของอั่นของลาว ส่วนหลายคนลาวนี่สิบ่ค่อยอั่นมีความมั่นใจในผลิตภัณฑ์ของอั่นคนอั่นของของลาวเองเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าจักสิเพราะอั่นญ้อนเหตุผลหยัง เหตุผลหยังอะเนาะพี่น้อง หรือว่าเราแบบว่าเคยชินกับการที่เราใช้อั่นผลิตภัณฑ์ของไทยบ่หรือว่าจั่งใดเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างคนที่เพิ่นมีเงินแหน่เนาะ เพิ่นก็สิอั่นข้าม ข้ามโขงบ่ ขับรถข้ามโขงมาซื้ออันสินค้าอยู่ฝั่งไทยแถวโลตัสแถวบิ๊กซีฝั่งไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพื่อว่าเพิ่นสิเอาไปใช้อยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ แล้วก็เพื่อคืออย่างเราข้ามมาซื้อเองนี่มันสิได้ราคาถูกกว่าที่เราซื้ออยู่บ้าน เพราะว่าซื้ออยู่บ้านมันสิแพงกว่า เพราะว่าเราต้องเขาอันเสียค่าภาษีเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างเราอันมาซื้อฝั่งนี้เราก็เสียอยู่แต่ว่าก็เสียบ่หลายเนาะ คืออย่างเขาไปขายอยู่พู้นเขาเสียค่าภาษีแล้วเราก็ต้องคิดเพิ่มบวกราคาไปอีกเนาะพ่อแม่พี่น้อง มันก็สิเฮ็ดให้แพงกว่าเรา แพงกว่าที่เรามาซื้ออยู่ฝั่งไทยอีกเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างส่วนหลายผลิตภัณฑ์ของลาวเองบ่ค่อยหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สิเป็นผลิตภัณฑ์ของส่งจากจีนบ่หรือว่าเวียดนามหลายกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ สินค้าส่วนหลาย ส่วนหลายที่ว่ารองจากไทยแล้วนี่สิมีอันของเวียดกับของจีนเนาะจ้ะเนาะ ที่ว่าส่งเข้าลาวเนาะจ้ะ แต่ว่ากับของจีนสิราคาถูกกว่าสินค้าไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แต่ว่าคนลาวเราก็นิยมใช้สินค้าไทยหลายกว่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง เพราะว่าที่เราเห็นในข่าวนี่เนาะ คือยกตัวอย่างเราเห็นในข่าวส่วนหลายสินค้าเวียด จักเวียดบ่หรือจีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างนำเข้าบ่ว่าสิเป็นอันเครื่องใช้ของสอยบ่หรือว่าอันพวกบริโภคอาหารสดบ่หรือว่าจั่งใดนี่ เราเห็นตามข่าวนี่ส่วนหลายอันสิแบบถูกของปลอมเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ แบบว่าเพิ่นสิดัดแปลงมาแบบเฮ็ดของปลอม คืออย่างยกตัวอย่างคือแบบสิว่าหนังควายบ่พ่อแม่พี่น้องเนาะ คือว่าหนังควายก็คืออันบ่ได้เว้าหยาบเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย คือเปรียบเทียบจักสิเปรียบเทียบจั่งใด คือว่าหนังควายนี่ขนาดยังเฮ็ดยังเฮ็ดจากยางพารา คิดเบิ่งส่ำนั้นเนาะพี่น้องเนาะว่าอันสินค้าส่งมาจากเวียดจากจีนนี่คืออันจั่งใดเนาะพี่น้อง แล้วก็เพิ่นแบบมียามีสารแบบอันตรายนะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างอันเพิ่นไปตรวจไปหยังก็มีแต่จั่งเนาะแบบว่าอ่าปลาหมึกนำเข้าแบบว่ามีสารหั้นสารนี้ส่งจากเวียดบ่หรือจีนเนาะพ่อแม่พี่น้อง คือเราสิเห็นข่าวอยู่ตลอดเวลาเนาะจ้ะเนาะ สินค้าที่ส่งจากอ่าจีนบ่หรือว่าอ่าเวียดนามเข้ามาลาวนี่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างสิมีสารหั้นสารนี้แบบว่าบ่ได้มาตรฐานเนาะจ้ะเนาะ บ่คืออันบ่คือสินค้าทางทางไทยเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างสินค้าทางไทยนี่ คนลาวนี่สิมีความมั่นใจแล้วก็เชื่อใจอันหลายกว่าอันทางนั้นเนาะจ้ะเนาะ หลายกว่าอันเวียดบ่หรือว่าจีนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ เพราะว่าเราก็ใช้มาโดนเนาะจ้ะ ตั้งแต่น้อยน้อยเท่าใหญ่แล้วก็ไปไสมาไสก็มีแต่ของไทยวางขายเนาะจ้ะเนาะ คือแบบว่ามีความมั่นใจในอันสินค้าไทยเนาะจ้ะเนาะ บ่ว่าสิเป็นอันรถรางนี่คืออย่างเพิ่นซื้อนี่ของไทย ของไทยก็ราคามันก็สิแพงขึ้นเนาะพ่อแม่พี่น้อง คืออย่างรถอันมอไซค์บ่ รถเวฟนี่ก็สิพู้นแหละ อ่า สี่ห้าหมื่นเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คืออย่างสี่ห้าหมื่นบาทเนาะจ้ะเนาะ คืออย่างสิเป็นคืออย่างว่ารถจีน เวฟจีน เวฟร้อยคือกันเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ และราคาสิประมาณสองหมื่นบ่หรือสองหมื่นห้าเนาะพี่น้องเนาะ คันแนวว่าสิถึงเนาะจ้ะ ก็เปรียบเทียบมานั้นเนาะพ่อพี่น้องว่าคันแนวว่าของดีก็ต้องแพงกว่าก็เป็นเรื่องปกติเนาะจ้ะเนาะ เครื่องใช้ของสอยเราก็เลือกเนาะพ่อแม่พี่น้อง อันใดมันสิดีสำหรับเรา เราก็ซื้อ ถึงว่ามันสิแพง แต่ก็ว่าแบบว่าแพงและดี แพงและดี คนเราก็สิเลือกซื้อแบบแพงและดี คันแนวว่าถูก ถูกแล้วผัดอันแฮ่งบ่ดีนะพ่อแม่พี่น้อง ก็ไผก็บ่อยากใช้บ่อยากซื้อเนาะจ้ะเนาะ แนวนี้ล่ะจ้ะ แบบสินค้าไทยเพิ่นก็ดีแบบ นับตั้งแต่อันสิว่าได้เล็กๆน้อยๆจนฮอดแบบว่าของใหญ่เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ส่วนหลายก็สินำเข้าจากไทยเนาะจ้ะเนาะ สินค้าลาวนี่เรานี่คือบ่ค่อยหลาย แล้วก็จักสิว่าบ่มีความคนลาวเราบ่มีความเชื่อมั่น ญ้อนว่าเราบ่ค่อยใช้อันผลิตภัณฑ์ของลาวปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ ก็คือว่าแหละ คืออย่างบ้านเราก็มีแต่ของเวียดของจีนเนาะจ้ะ ส่วนหลายคุมื้อนี้คือเวียดจีนนี่เข้าลาวหลายเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ จั่งใดเนาะจ้ะเนาะ ลาวก็บ่รู้อันปานใดเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ คันแนวว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ นี่ก็คือความคิดเห็นส่วนตัวของสาวลาวเนาะจ้ะเนาะ คันแนวว่ามักคลิปนี้ก็กดไลก์กดแชร์กดติดตามกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สาวลาวสาวสะหวันเด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ เพื่อมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อๆไปเนาะจ้ะเนาะ ขอบคุณค่ะ